กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 3 ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่อำเภอเมือง และอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนม สร้างบ้านเฉลิมพระเกียรติให้กับนางสาวแถม ปุณณกร อายุ 60 ปี ที่บ้านเลขที่ 66 หมู่ที่ 4 บ้านนาเชือกใหญ่ ตำบลหนองเทา อำเภอปลาปาก และนางหนูนาแพงโงม อายุ 54 ปี ที่บ้านเลขที่ 111 หมู่ที่ 9 บ้านหนองสะพัง ตำบลดงขวาง อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม โดยการดำเนินโครงการก่อสร้างบ้านดังกล่าวนั้น เป็นการบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อขับเคลื่อนและดำเนินการก่อสร้างบ้านให้กับประชาชนผู้ยากไร้ ยากจนและด้อยโอกาส โดยกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 3 เป็นผู้ดำเนินการก่อสร้าง และองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม เป็นผู้สนับสนุนงบประมาณ ซึ่งในปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ได้มีกำหนดการก่อสร้างบ้านเฉลิมพระเกียรติจำนวน 10 หลัง